อันนี้เปรี้ยวนิดหวานหน่อย ข้าวโยเกิร์ตเลยอ่ะ อ่ะทำไงอยากเอากล้องมา อยู่ข้างล่างเองไม่ไปไหน นางติดน้อยมาก หมาที่อ้อน
ไปนอน เมื่อกี้แอบให้กล้วยเขา ลูกหนึ่งแล้วก็ พาไปนอนเรียบร้อยแล้วเงียบแล้วมะเงียบแล้วนะไม่กวนเราแล้วนะ ขอแสงนิดนิดหน่อยดีกว่าแสงจ้าไปขอมุมนี้แล้วกันนะคะเพื่อนๆเลยแหละ วันนี้ขอแต่น้ำอุ่นๆนะคะอากาศฝนตกหนาวๆแบบนี้นะได้น้ำอุ่นๆชื่นใจ น้ำอุ่นนี่เขาบอกว่ารักษาได้ทุกโรค <laughs> จิบน้ำอุ่น โดยเฉพาะที่อยู่เมืองหนาวนะคะ เนี่ยน้ำอุ่นเนี่ยโหตลอดทั้งวันเลยวันไหนหนาวมากๆก็ชิมจิบจิบไปเรื่อยๆนะคะถ้าจะให้ดีนะใส่ขิงนะคะเพื่อนนะแก้ ช่วยได้ โควิดใช่ไหมเมืองนอกเนี่ยเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญถ้าเป็นไปได้นะการดูแลตัวเองใจให้ดีแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองแล้วก็สุขภาพจิตใจเราด้วยนะคะเผื่อคิดว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างน้อยตัวน้อยเองเนี่ยน้อยก็ไม่ใช่เป็นผู้รู้หรือเป็นผู้
เราอยู่เมือง ทำจิตดีที่สุด
เชี่ยวชาญทางด้านสาขาไหนอ่ะแต่ว่าอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ชีวิตของตัวเองที่การใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศเนาะ นะคะเพื่อนน้อยเมื่อกี้น้อยพูดไปเรื่องการดูแลสุขภาพตัวเองนะช่วงของเราอ่ะช่วงชีวิตเราอ่ะเราไม่รู้ว่าเราจะเจอ เหตุการณ์ที่มันแบบ ร้ายแรงต่างคนก็ต่างเหตุการณ์ไปส่วนน้อยก็เจอเหตุการณ์ที่แบบกดดันมากๆแล้วเพื่อถ้าเราไม่มีรถถ้าเราไม่ได้ใบขับขี่เนี่ยแล้วชีวิตเราจะเป็นยังไงจะอยู่แต่บ้าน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 ไม่ได้ออกไปไหนเพื่อนๆลองนึกภาพดูที่แบบคนที่ได้ออกไปจากบ้านแล้วนั่งรถขับรถเล่นชิลๆไปมองวิวเวลาที่ไม่สบายใจในบ้านเราออกไปแล้วมันเหมือนนกที่ได้ออกไปบินแล้วมันได้อิสระอ่ะเพราะน้อยมีชีวิตเคยขับรถแล้วมีชีวิตแบบนั้นมาไงแล้วก็ต้องการแบบนั้นไม่ใช่ว่าอยู่แต่บ้านนะเพื่อนก็ไม่มีแล้วก็เหงาด้วยชีวิตที่นี่ใช่ไหมคะงานก็ยังไม่ได้ทำเพราะเราไม่มีใบขับขี่เราไม่สามารถทำงานได้นั่นคือความสำคัญของการขับรถให้ความหมายแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเก่งไง ทำได้พอผลสุดท้ายพอสอบมาจนกระทั่ง 3-4 ครั้งไม่ได้เลยรู้สึก ตกมากๆเลย ตอนนั้นนะโอ้โหแบบ ไม่รู้มันเป็นการที่แบบเราไม่รู้ว่าเราอะสะสมความเครียดมาโดยที่ไม่รู้ตัว สะสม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 อาการเนี้ยมันเกิดขึ้นเริ่มแรกตั้งแต่
คือมา
น้อยไปจำได้ว่าวันนั้นเป็นวันรถทั่วประเทศฝรั่งเศสเลย น้อยก็ไปซื้อของขณะที่กำลังซื้อของอยู่อ่ะน้อยเกิดอาการหายใจไม่ออก หายใจไม่ออกเหมือนคนจะเป็นลมอ่ะหายใจไม่ออกเฮ้ยทำไมมือไม้สั่นแล้วเรากำลังจ่ายตังค์ให้กับพนักงานรีบจ่ายเลยแล้วเราก็กลับมาบ้านแล้วก็ แล้วแบบเหมือนคนจะขาดใจตายให้ได้อ่ะเหมือนคนจะขาดใจตายให้ได้เลยเหมือนแบบ เฮ้ยอากาศหน้าต่างก็เปิดโล่งหมดนะมันเหมือนไม่มีอากาศเข้าไปในปอดเราเลยแบบ แล้วเหมือนเอ้ยหรือว่าเราจะเป็นลมวะเราก็ไปเอายาดมมาอะไรมา พอเสร็จหลังจากวันนั้นพอตกกลางคืนมีความรู้สึกกลัวคืนนั้นทั้งคืนนอนไม่หลับ รู้สึกตัวมาครั้งแรกหายใจไม่ออกอีกแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยหรือเราจะตายวะ มันเหมือนเราจะตายอ่ะมันเหมือนเราจะขาดใจตายให้แล้วก็เฮ้ยหรือเราจะตายก็นึกในใจว่าเฮ้ยถ้าจะตายก็ตายไป ไม่บอกใครด้วยไม่บอกทางญาติด้วยเพราะกลัวเขาเป็นห่วงจะตายก็ตายที่นี่แหละตายบนที่นี่แหละแล้วก็ดีไม่ต้องเสียตังค่ารักษาตายตายไปเลยนึกในใจนะคะตอนนั้นก็ลุกขึ้นมาก็หายใจสักพักหนึ่งเอ้ยมันไม่ได้มันคนมันเหมือนจะตายมันก็วนกวายก็ลงมาข้างล่างมาหาอะไรดื่มมาเดินไปเดินมาอยู่ข้างล่างเนี่ยคนเดียวไม่กล้าบอกใครกลัวเขาจะนั่นมันดึกแล้วสักพักอาการค่อยดีขึ้นก็ขึ้นไป นอนพอรอบสองมันก็งีบหลับไปครั้งหนึ่งก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกโหมันมีความกลัว มันกลัวความตาย มันภาพมันหลอกหลอนมีแต่คนที่ตายญาติที่ตายไปแล้วอะมา เราก็แบบเฮ้ยแล้วมันกลัวมันระดับความกลัวที่แบบกลัวแบบกลัวไม่กล้าอยู่ในห้องคนเดียวกลัวแบบ กลัวมากๆเปอร์เซ็นต์กลัวนี่มัน ให้เท่าไหร่อ่ะบอกไม่ถูกอ่ะกลัวมากๆอ่ะ มันสุดขีด 100% มันสุดขีดไปแล้วมันกลัวมากๆกลัวจนแบบ จะขาดใจตายให้ได้แต่มันก็ไม่ตายแล้วก็ หายใจออกอ่ะครั้งที่สองคืนนั้นครั้งที่สามครั้งคืนนั้นจนกระทั่งรอจนสว่างสุดท้ายพอตายฉันจะตาย
ฉันจะสว่าง
<laughs> บอกเขาอย่างเงี้ยคือภาษาเราก็ไม่ค่อยได้สื่อสารไม่ได้อ่ะภาษานะนั่นก็เนี่ยปัญหาก็สำคัญเหมือนกันก็บอกแฟนให้พาไปหาหมอหน่อยบอก ฉันจะตายให้ได้เลยถ้าไม่ไปวันนี้จำได้ว่าวันนั้นเป็นวันปีใหม่โอ้โห ก็ไปหาหมอนะคะไปหาหมอหมอก็ จังหวะที่ช่วงที่ โทรนัดหมอก่อนจังหวะว่างพอดีนะก็ไปเลย แบบช่วงที่นั่งรอในห้องรออ่ะการเกิดขึ้น มันเหมือนแบบกลัวความห้องแคบๆกลัวความแคบกลัวแบบกลัวทุกอย่างเลยอ่ะมีความรู้สึกกลัว กลัว กลัวกลัวผู้คนกลัวแบบกลัวไปหมด แล้วพอดีอาการเกิดขึ้นพอดีหมอถึงคิวแล้วพอดีก็ ไปมีอาการให้หมอเนี่ยหมอบอกหมออาการแบบเนี้ยฉันกลัวฉันหายใจไม่ออกแล้วมือไม้นี่สั่นขาวหมดเลยหน้านี่ซีด หมอก็วัดระดับหัวใจหมอก็วัดหัวใจวัดความดันหมอบอกไม่เป็นไรเลย เฮ้ยไม่เป็นไรก็เล่าเรื่องประวัติตัวเองว่าเป็นคอเลสเตอรอลหรือเปล่าหมอก็เลยเจาะเลือดไปแล้วก็ ไปตรวจแล้วให้ฟังหมอก็ฟัง โทรมาคืนนั้นเลย บอกผลเลยไม่เป็นไรเลยคอเลสเตอรอลก็ไม่จำเป็นต้องกินยาความดันปกติดีด้วยเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงเรา จนแฟนเนี่ยบอกว่าเธอคิดมากเปล่าเธอเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยพอตกดึกนะคะ ไม่ได้กลัวความมืดกลัวแบบว่ากลัวพอถึงเวลาจะเข้านอนเนี่ยกลัวแล้วว่าเดี๋ยวคืนนี้ฉันต้องนอนไม่ได้อีกแน่ๆเลย นี่เป็นอาการกลัวเครื่องกลัวพอบอกแฟนบอกว่ากลับไปพักผ่อนที่เมืองไทยไหมกลัวการขึ้นเครื่องบินกลัวว่าไปเครื่องบินกลัวไม่กล้าออกไปพบหน้าใครไม่กล้าออกบ้านไม่กล้าไปหาใครไม่กล้าไปไหนทางนั้นอยู่แต่ในบ้านช่วงนั้นนะที่เป็นอาการแบบนี้จริงๆกลัวความตายกลัวค่ะนั่งดูทีวีอยู่ด้วยกันกับแฟนพอ เป็นหนังเก่าแล้วแฟนบอกคนนี้ตายไปแล้ว อาการหายใจไม่ออกเกิดขึ้นทันที คือแบบ มันบอกไม่ถูกอ่ะเพื่อนมันเป็นอาการแบบนั้นเขาเรียกว่าการวิตกโรคแพนิค ใช่ไหมคะแล้วก็โทรไปปรึกษาคนที่เมืองไทยเขาบอกเป็นอาการโรคแพนิคเป็นอาการวิตกกังวลแต่ถ้าปล่อยไว้นานๆเนี่ยจะกลายเป็นโรคซึมเศร้า จะกลายเป็นโรคซึมเศร้านะทีนี้ น้อยรักษายังไงเขาก็บอกว่าให้กลับมาเมืองไทยหรือไม่ก็ไปปรึกษาหมอทางฝ่ายจิตแพทย์น่ะทีนี้น้อยก็รู้สึกว่ามีปัญหากับเรื่องภาษาเราไม่สามารถจะอธิบายได้ส่วนหมอประจำตัวน้อยเองเขาก็แนะนำว่าให้น้อยไปหาหมอจิตแพทย์เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะจ่ายยาประเภทนั้นได้ประเภททางหมอทางจิตได้แล้วก็เลยหันกลับมามองตัวเอง น้อย น้อยไม่ใช่ว่าน้อยหายนะแต่น้อยรู้สึกดีขึ้น ด้วยการที่ดูแลตัวเอง หันมามองตัวเองโดยใช้ที่พึ่งทางจิตใจก่อนจะนอนแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระ ทำสมาธิออกกำลังกายเล่นโยคะแล้วก็ จริงๆเนี่ยน้อย รู้มาแล้วแหละว่าสักวันหนึ่งอ่ะน้อยอาจจะมีปัญหาทางเรื่องสุขภาพกายหรือสุขภาพจิตอะไรก็ได้น้อยเคย นั่งสมาธิน้อยเคย นั่งสมาธิน้อยเคยไปศึกษาเรื่องการพลังจักรวาลอะไรอย่างเงี้ยน้อยพอมีต้นทุนอยู่แล้วน้อยก็มาดูแลรักษาตัวเองได้แต่เชื่อไหมเพื่อนๆตอนที่ช่วงเป็นน่ะมันหมดสติมันขาดสติอ่ะมันไม่รู้แล้วไม่รู้ตัวเองว่าตัวเองอ่ะสะสมความเครียดไว้ไงเพื่อนๆนะ ถ้าใครมีอาการแบบน้อยนะจำไว้เลย ถ้าผิดปกติสิ่งแรกเลยควรไปหาหมอนะแล้วก็หมอก็อาจจะรักษาทางถ้าเกิดเป็นการฮอร์โมนทางสมองหลั่งผิดปกติหรืออะไรเงี้ยก็ให้หมอรักษาทางยานั้นไปแต่ส่วนน้อยอ่ะ น้อยไม่ได้ไปรักษาทางยาเพราะว่าไม่มีโอกาสได้กลับเมืองไทยแล้วก็ ไม่สามารถที่จะไปพูดคุยกับหมอทางนี้ได้นะก็ดูแลตัวเองโดยการนั่งสมาธิฝึกลมหายใจเข้าออกแล้วก็ ออกกำลังกายเล่นโยคะแล้วก็ดูแลปรับสภาพอารมณ์ พยายามคิดบวกแล้วก็ ยอมรับ สำคัญมากๆยอมรับตัวเองว่าตัวเองก็แพ้เป็น ยอมรับว่าตัวเองก็แพ้เป็นไม่ใช่ตัวเองเก่งและตัวเองจะต้องได้ทุกอย่างยอมรับว่าไม่มีใครที่จะดี perfect สำหรับเราซะทุกอย่างเขาอาจจะไม่ถูกใจเราหรือไม่ถูกใจยอมรับตรงนั้นยอมรับว่าเราป่วยวนและไม่กล้าออกไปหาผู้คนเนี่ยเป็นเพราะว่ากลัวเขาจะคิดว่าอุ๊ยอีนี่ประสาทอีนี่ผิดปกติอีนี่
กัง
โอ๊ยอะไรอย่างเงี้ยจะ เราคิดทันทีว่าเขาจะต้องมองเรามาอย่างไงแล้วก็เลยเกิดความกลัวไม่กล้าที่จะเปิดตัวเองไม่กล้าที่จะพูดคุยน้อยไม่อายน้อยไม่พอรู้สึกพอรู้ปุ๊บเฮ้ยเราต้องบอกอ่ะเพื่อนๆประมาณนั้นเลยอ่ะ
รู้คนข้างๆ
แล้วน้อยมาดีขึ้นตรงไหนเนี่ยก็สวดมนต์ไหว้พระหาที่พึ่งทางจิตใจนะผ่อนคลายน้อยรู้ว่าน้อยดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆรู้สึกว่าเฮ้ยกล้านอนเอ้ยคืนนี้ไม่ตื่นเลยเอ้ยคืนนี้ตื่นมากี่ครั้งแล้วมีอาการไงสังเกตตัวเองเฮ้ยมันดีแล้วมันถูกทางแล้วทำไปเรื่อยๆผ่อนคลายทำไปเรื่อยๆแล้วก็ทำจิตใจทำคือถ้ามันใช่ก็ทำไปถ้าเราทำแล้วมันมีความสุขทำไปเรื่อยๆนั่นคือการบำบัดจิตใจของเรา แล้วก็คือได้ผลดีขึ้นแล้วนั่นก็กลับมาสอบ ใบขับขี่ได้ สำเร็จแล้วก็เป็นรางวัลให้กับชีวิต คุยนานเลยเพื่อนๆนะจะบอกว่าคนที่ใช้ชีวิตในต่างแดนเนี่ยน้อยมาแชร์ประสบการณ์นะ ว่าเราเครียดเนี่ยเราไม่รู้ตัว เราคิดว่าเราไม่เป็นอะไรหรอกพออยู่มาวันหนึ่งมันโป๊ะแตกเลยแบบน้อยอะแบบ อ๋อฉันเป็นอะไรหายใจไม่ออกโอ้ยภาพมันหลอนกลัวกลัวความตายมองเป็ดเดินนี่ยังบอกว่าเดี๋ยวอีกหน่อยแต่เรื่องความตายแล้วมันก็กลัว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 ผู้คนกลัวไม่กล้ากลับบ้านกลัวนั่งเครื่องบินไม่ได้กลัวกลัวกลัวไปหมดเลย
ทำไมมันก็
เนี่ยค่ะเพื่อนๆนั่นก็เลยมาแชร์นะประสบการณ์การ เป็นโรคกังวลโรคเครียดแล้วเราไม่รู้เราสะสมแล้วแต่แต่ละคนมีปัญหามีเหตุการณ์ที่เข้ามาในชีวิตไม่เหมือนกัน และต่อไปมันมีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่มันทำให้น้อยถึงขนาดเป็นซึมเศร้าเลยขนาดรู้ทั้งรู้ขนาดว่าเก่งขนาดนี้นะก็ยังเป็นได้นะคะไว้คิวหน้าค่ะ น้อยจะมาเล่าให้ฟังสำหรับวันนี้จบเรื่อง การวิตกกังวลโรคแพนิคแล้วก็น้อยหายไปแล้วมันก็ไม่ได้หายขาดมันจะมีแรงมีเรื่องกระตุ้นหรืออะไรที่มันจะมีเหตุการณ์อะไรขึ้นมาใหม่แล้วมันก็มีอีกเหตุการณ์หนึ่งจริงๆด้วยแล้วก็คราวหน้าคลิปหน้าน้อยจะมาเล่าให้ฟังนะคะคลิปนี้บ๊ายบาย